สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 กรกฎาคม ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวสูงขึ้น ขานรับผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน โดยเป็นการปรับตัวขึ้นนำตลาดของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย สำหรับการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ ยอดขายบ้านมือสองของสหรัฐในเดือนมิถุนายน ออกมาลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 2 ปี โดยลดลง 5.4% จากเดือนพฤษภาคม สู่ระดับ 5,120,000 ยูนิต ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ และเป็นการปรับตัวลงเป็นเดือนที่ 5 ติดต่อกัน เนื่องจากต้นทุนการกู้ยืมที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น 0.15% ดัชนี S&P 500 ปรับตัวขึ้น 0.59% และดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้น 1.58% ด้านตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อก 600 ปรับตัวลง 0.21% เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับปริมาณการส่งก๊าซจากรัสเซียไปยังยุโรป และตลาดหุ้นอิตาลีที่ปรับตัวร่วงลง ท่ามกลางวิกฤตการณ์การเมืองจากรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีมาริโอ ดากี ด้านดัชนีราคาผู้บริโภค หรือดัชนี CPI ของอังกฤษ ออกมาปรับตัวขึ้น 9.4% ในเดือนมิถุนายนเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และเพิ่มขึ้น 9.1% ในเดือนพฤษภาคม สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ และสูงสุดในรอบ 40 ปี จากราคาอาหารและพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งถือเป็นปัจจัยกดดันให้ธนาคารกลางอังกฤษปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนหน้าค่ะ ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ในวันพฤหัสบดีนี้ ซึ่งตลาดคาดว่าอาจมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 0.5% ค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชีย ที่ดัชนีส่วนใหญ่ปรับตัวสูงขึ้น โดยตลาดหุ้นจีนดัชนี CSI 300 ปรับตัวขึ้น 0.34% หลังทางการจีนให้คำมั่นที่จะสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งปัจจัยดังกล่าวช่วยหนุนความเชื่อมั่นของนักลงทุน อย่างไรก็ดี กระแสการไม่จ่ายหนี้ของผู้ซื้อบ้านในจีนกำลังสร้างผลกระทบเป็นวงกว้างมากขึ้น โดยเริ่มมีผู้รับเหมาหลายร้อยรายในอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ ปฏิเสธการชำระคืนเงินกู้แก่ธนาคาร เนื่องจากการค้างชำระหนี้ของกลุ่มธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในจีน ซึ่งรวมถึง China Evergrande Group ค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิ 225 ปรับตัวขึ้น 0.7% ปรับตัวขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่ 5 และปิดบวกวันเดียวมากที่สุดนับตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม สอดคล้องกับทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐ นำโดยการปรับตัวขึ้นของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ ส่วนตลาดหุ้นไทย Set Index ของบ้านเราปรับตัวขึ้น 0.38% สอดคล้องกับทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาค มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวลง 0.61% แต่ระดับต่ำสุดในรอบ 15 เดือน เนื่องจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปรับตัวลง 1.9% หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันเบนซินมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งบ่งชี้ถึงอุปสงค์ที่ลดลงในสหรัฐ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุน เน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยหาจังหวะเข้าซื้อในลักษณะ Buy on Dip ใน 4 กองทุนแนะนำรายสัปดาห์คือ 1. กองทุนเปิด Principal CH Tech 2. กองทุนเปิด KFA China 3. กองทุนเปิด M China GD และ 4. กองทุนเปิด Principal VNEQ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ